ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ The Day After Tomorrow วิกฤตวันสิ้นโลก เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นในทวีปแอนตาร์กติก กลุ่มนักวิจัยได้ทำการคลอตัวอย่างชั้นน้ำแข็งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบ แต่ในระหว่างการปฏิบัติภารกิจ พื้นน้ำแข็งที่เหยียบอยู่จะเกิดการแตกร้าวเป็นเสี่ยงๆชั้นน้ำแข็งพังคืนลงมาลึกลงไปยังก้นนรก แจ็คที่กระโดดข้ามมาจากอีกฝั่งก็เกือบเอาตัวเองไม่รอด ฉากต่อมาตัดมาที่การประชุม ยู เอ็น เรื่องสภาวะโลกร้อน แจ็คจะเข้ามารายงานผลการวิจัยที่ระบุว่าน้ำแข็งในขั้วโลกต่างๆกำลังละลาย ตอนนี้โลกของเรากำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตด้วยน้ำมือของมนุษย์ ถ้าหากเราไม่ทำอะไรเลย ลูกหลานของพวกเราในอีกสิบปีร้อยปี คนเหล่านั้นอาจจะไม่ได้อยู่สบายดังเช่นทุกวันนี้ แต่ท่านรองประธานาธิบดีนั้นก็ไม่เห็นด้วย เพราะเขากังวลเรื่องเศรษฐกิจของโลกมากกว่า ฉากต่อมาตัดมาที่ประเทศสกอตแลนด์ ณ ศูนย์วิจัยสภาวะอากาศ เจ้าหน้าที่จะพบว่ามีทุ่นตัวหนึ่งแถวริมฝั่งจอร์เจีย มีอุณหภูมิลดลงถึง สิบสาม องศา แต่พวกเขาก็ไม่คิดอะไรมาก เพราะคิดว่าทุ่นที่อยู่ในทะเลคงจะเสียหาย ฉากต่อมาตัดมาที่ประเทศญี่ปุ่น ท่ามกลางฝนที่ตกหนักลงมา ปรากฏว่านอกจากฝนแล้ว ยังมีก้อนน้ำแข็งลูกเท่าหัวคนกระหน่ำตกลงมา ประชาชนหลายคนวิ่งหนีไม่ทัน ทำให้พวกเขาโดนลูกเห็บตกใส่หัวจนสลบ กลับมาที่แจ็ค เขาที่เพิ่งกลับมาจากออฟฟิศของตนในสำนักงานกรมอุตุวิทยา แจ็คจะได้รับสายจากภรรยาว่าวันพรุ่งนี้ แซมลูกชายคนโตของทั้งคู่ จะมีการแข่งขันวิชาการในนิวยอร์ก พรุ่งนี้แจ็คต้องไปส่งลูกชายที่สนามบินด้วย เช้าวันต่อมา แจ็คก็ได้มาส่งลูกชายที่สนามบินตามที่เขาได้รับปากกับภรรยาเอาไว้ ฉากต่อมาตอนนี้แซมจะมาอยู่บนเครื่องบินกับเพื่อนอีกสองคน ประกอบไปด้วยลอร่าและไบรอัน โดยเครื่องบินที่พวกเขานั่งมาจะบินเข้าสู่เขตพายุลูกมหึมา แซมที่เป็นคนกลัวเครื่องบินก็ตกใจสุดๆ แต่ไม่นานนักทุกอย่างก็จบลง กลับมาที่ศูนย์วิจัยสภาพอากาศในสกอตแลนด์ ตอนนี้เหล่าด็อกเตอร์จะพบว่ามีทุ่นถึงสามตัว ที่อุณหภูมิลดต่ำลงมาก เป็นสัญญาณที่ไม่ปกติแล้วล่ะ กลับมาที่แซม ตอนนี้ในนิวยอร์กรถจะติดหนึบไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อยแต่สิ่งนี้ยังไม่น่ากังวลเท่าฝูงนกมหาศาลนับล้านตัว ที่ต่างพากันบินผ่านนครนิวยอร์ก เสมือนว่าพวกมันกำลังหนีอะไรบางอย่าง หลังจากเสร็จสิ้นการสอบรอบแรก ทั้งสามคนจะมารู้จักกับเพื่อนใหม่ เขามีชื่อว่าเจดี โดยเจ้าหมอนี่มันก็กำลังเล็งจีบลอล่าอยู่ด้วย ดูเธอสิสวยซะขนาดนี้ จะไม่จีบได้อย่างไร เจดีมันก็เลยอาสาพาลอล่าไปเดินเที่ยวรอบๆงาน ไอ้สองหนอนี่ก็ทำได้เพียงแค่ยืนนิ่ง แล้วคอยมองสาวที่โดนแย่งไป ฉากตัดมาที่กลางดึก แจ็คจะได้รับสายจากศาสตราจารย์เทอร์รี่ ที่เขาประจำอยู่ศูนย์วิจัยสภาพอากาศในสกอตแลนด์ เขาจะโทรหาแจ็คพร้อมกับส่งเมลมาบอกว่า มีทุ่นในทะเลถึงสี่ตัวแจ้งเตือนว่า อุณหภูมิในท้องทะเลกำลังลดลงอย่างน่าเหลือเชื่อ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาแนวชายฝั่งใน แอล เอ กำลังโดนถล่มด้วยลูกเห็บดังเช่นที่เกิดในโตเกียวพอมองขึ้นไปด้านบนท้องฟ้ามันราวกับเงื้อมมือของพระเจ้าจิกลงมาทำลายล้างโลกทั้งใบด้วยการปล่อยพายุเฮอริเคนที่มีลูกเห็บเป็นตัวทำลาย ด้านแจ็คตอนนี้จะถูกเรียกตัวมายังศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์นาซาพวกเขากำลังดูการถ่ายทอดสดพายุทอร์นาโดจำนวนมากกำลังก่อตัวไล่กวาดทุกสิ่งทุกอย่างบนพื้นโลกที่แสนเปราะบางแม้แต่ตึกสูงราคาพันล้านก็ไม่อาจต้านทานพลังของธรรมชาติความชิบหายก็ทวีคูณเมื่อพายุทอร์นาโดรวมตัวกันพายุลูกนี้พัดรถยนต์ลอยบินเต็มท้องฟ้าอย่างกับทัตสึมากิลงมาเองนักข่าวที่ทำการถ่ายทอดสดก็ไม่รอดเขาทำหน้าที่จนวินาทีสุดท้ายปลิวหายไปกับสายลมทั่วทั้งโลกต่างขนลุกกับพายุที่ยกตึกไปได้ทั้งหลังกวาดชีวิตผู้คนที่กว่าจะโตกันมาตั้งหลายปีทุกสิ่งทุกอย่างหายไปในแค่ไม่กี่วินาที หลังจากพายุผ่านพ้นไปมันได้เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยเห็นว่านี่มันคือความพังพินาศระดับโลก จากนั้นที่นาซาจะเริ่มการประชุมโดยหัวข้อการประชุมก็คือการหาสาเหตุว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่ทว่าผู้ร่วมประชุมแต่ละคนก็ไม่มีคำตอบเพราะมันไม่มีโปรแกรมพยากรณ์ตัวไหนสามารถบอกพวกเขาล่วงหน้าได้แจ็คเลยเดินเข้ามาแล้วบอกว่ามันเป็นเพราะกระแสน้ำในอาร์กติกน้ำแข็งขั้วโลกละลายไปเยอะมากๆจนทำให้ตอนนี้ปริมาณน้ำเค็มในท้องสมุทรลดเหลือน้อยเต็มทีโลกของเรากำลังเข้าสู่สภาวะเยือกแข็งแบบเฉียบพลันที่ประชุมเลยสั่งให้จัดตั้งทีมของแจ็คขึ้นมาเพื่อเร่งพยากรณ์ว่าพายุลูกต่อไปจะมาตอนไหน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อมาแจ็คจะได้รับข้อมูลจากการคำนวณว่าพายุลูกต่อไปจะมาภายในอีก หกถึงแปด สัปดาห์ ฉากต่อมาตัดมาที่แซมตอนนี้ที่นิวยอร์กกำลังโดนน้ำทะเลหนุนสูงจนเข้าขั้นวิกฤตแซมเลยกดโทรศัพท์โทรหาพ่อแล้วบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะรีบกลับให้เร็วที่สุดเพราะดูเหมือนตอนนี้นิวยอร์กไม่ปลอดภัยแล้ว จากนั้นแจ็คจะเอาผลการคำนวณไปให้รองประธานาธิบดีแล้วบอกว่าเราต้องรีบอพยพคนทางเหนือให้เร็วที่สุดแจ้งไปยังทุกที่ในโลกให้เตรียมรับมือแต่ท่านรองประธานาธิบดีก็บอกว่าไร้สาระเราจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดอพยพคนกันหรอพูดบ้าอะไรออกมาได้ จากนั้นไม่นานสภาพอากาศมันจะเริ่มแย่มากขึ้นเรื่อยๆประชาชนต่างพากันอพยพโดยไม่รอคำสั่งของรัฐบาลแต่ดูเหมือนว่ามันก็จะสายเกินไปเสียแล้วเพราะตอนนี้ดูราวเหมือนกับว่ามนุษย์กำลังถูกกลืนกินจากพายุเฮอริเคนขนาดเท่าโลกทั้งใบเฮลิคอปเตอร์ของทหารที่บินอยู่เสร็จเป็นกลุ่มแรกสภาพอากาศแช่แข็งเครื่องยนต์จนดับสนิททำให้เฮลิคอปเตอร์พุ่งหม่งลงโลกพลขับที่เปิดกระจกออกมานอกเครื่องก็แข็งตายทันที ส่วนด้านแซมตอนนี้จะเข้ามาพักในโรงแรมของดีเจเพราะว่าห้องพักตอนนี้ก็หายากมากๆถึงแซมจะไม่อยากมาเท่าไหร่แต่เขาก็ต้องยอมแต่สิ่งที่น่าห่วงหาใช่เรื่องที่พักไม่แต่เป็นเรื่องน้ำที่ไหลดันขึ้นมาจากท่อระบายตอนนี้มันท่วมทั่วทั้งเมืองจนการจราจรกลายเป็นอัมพาตรถนับแสนคันจอดนิ่งอยู่บนถนนรถไฟใต้ดินนี่ไม่ต้องถามหาจมไปถึงนรกแล้วล่ะ จากนั้นทั้งสี่คนจะลงมาจากโรงแรมเพราะว่าพวกเขาต้องไปรับน้องชายของดีเจที่ติดอยู่ในพิพิธภัณฑ์แต่พอลงมาข้างล่างที่นี่มันก็เละเทะไปหมดมีน้ำท่วมสูงอยู่ทุกพื้นที่ ดีเจก็บอกให้ลุยต่อไปกันได้แล้วลอล่าสุดจะทนน้ำยังกับทะเลจะให้ไปต่อกันได้อย่างไรรีบกลับไปที่โรงแรมกันดีกว่าแต่มันก็สายเกินไปเสร็จแล้วพวกเขาต้องรีบขึ้นไปที่สูงให้เร็วที่สุดน้ำทะเลตอนนี้ได้กลายเป็นโคตรสึนามิพัดเข้าถล่มกรุงนิวยอร์กแต่ทั้งสี่คนก็สามารถขึ้นมายังห้องสมุดได้สำเร็จเพียงแต่ว่าลอล่าหันไปช่วยเด็กสาวกับแม่ที่ติดอยู่ในรถกระแสน้ำเริ่มไล่มาเรื่อยๆผู้คนเริ่มวิ่งหนีตายเสียงกรีดดังสนั่นไปทั่วทุกอนูเสียงกรีดร้องขอให้ช่วยดังไปทั่วทุกตรอกซอกซอยรถยนต์ไหลตามน้ำปลิวยังกับใบไม้ทุกซอกทุกมุมของถนนกลายเป็นน้ำคลองอย่างดีเวลาของลอล่าเหลือน้อยเต็มทีน้ำทะเลไหลมาราวกับเทพโพไซดอนทรงโกรธแซมวิ่งกลับไปหาลอล่าพยายามลากเธอกลับมาให้ได้แล้วทั้งสองคนวิ่งผ่านประตูเข้ามาในห้องสมุดได้สำเร็จแต่ก็ไม่วายโดนน้ำอัดกระแทกจนพังพินาศ ฉากต่อมาตัดมาที่แจ็คเขาจะโทรศัพท์คุยกับศาสตราจารย์เทอร์รี่แล้วเขาก็ได้บอกว่ามันกำลังจะเกิดพายุขนาดใหญ่สามลูกเข้าถล่มตอนบนของทั้งโลกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วยาวนานไปถึง สิบ วันหลังจากพายุพัดผ่านไปแล้วทั้งโลกจะเข้าสู่ยุคน้ำแข็งอีกครั้ง กลับมาที่แซมตอนนี้คนที่เหลือรอดจากน้ำทะเลถล่มจะเข้ามารวมตัวกันในห้องสมุดดีเจที่เห็นว่าแซมคุยอยู่กับลอล่าเขาเลยเข้ามาบอกว่าถ้าชอบก็บอกไปเลยสิก่อนที่พวกเราจะไม่มีเวลากันแล้วจากนั้นแซมจะลงไปยังชั้นลอยเพื่อใช้โทรศัพท์สาธารณะโทรไปหาพ่อ ฉากต่อมาแจ็คจะมาหาภรรยาของเขาที่โรงพยาบาลแล้วพากันมายังห้องทำงานของแจ็คทันใดนั้นแซมจะโทรเข้ามาพอดีทั้งสองคนดีใจเป็นอย่างมากที่ลูกยังไม่ตายแซมรีบบอกตำแหน่งของตัวเองให้พ่อรับทราบขณะเดียวกันจุดที่เขาอยู่ระดับน้ำมันก็สูงมากขึ้นเรื่อยๆแจ็คเลยบอกว่าอย่าออกไปนอกอาคารเด็ดขาดเอาทุกอย่างที่เผาได้มาเผาทั้งหมดทำให้ตัวเองอุ่นมากที่สุดแล้วเดี๋ยวพ่อจะไปรับลูกแซมหลังขึ้นมาจากน้ำลอล่ารีบหาชุดใหม่มาให้ใส่พร้อมกับกอดแซมเอาไว้แน่นเพื่อสร้างความอบอุ่น ส่วนแจ็คตอนนี้จะเริ่มเตรียมอุปกรณ์ตะลุยขั้วโลกเหนือเขาจะเดินทางออกไปช่วยลูกให้ได้ไม่ว่าใครจะห้ามยังไงแจ็คก็จะไป กลับมาที่แซม ตอนนี้ด้านนอกอาคารจะมีหิมะเริ่มตกลงมา แต่ที่ช็อกกว่าเลยก็คือ เรือส่งสินค้าขนาดใหญ่ลอยเข้ามาในตัวเมือง เล่นเอาคนที่เห็นถึงกับตะลึง อะไรมันจะเวอร์วังได้ขนาดนี้ ฉากตัดกลับมาที่แจ็ค ก่อนเขาจะออกเดินทางไปหาลูก ท่านประธานาธิบดีต้องการจะคุยกับแจ็ค แจ็คก็ได้บอกว่าเราต้องทำการอพยพคนลงใต้ให้ได้มากที่สุด ไปเม็กซิโกด้วยเลยยิ่งดี อีดอกรองประธานาธิบดีนี่ก็ขัดดีจริงๆ ไม่ช่วยหาอะไรยังจะมาขัดอีก แจ็คเลยสวนไปว่าเราเคยเสนอท่านไปแล้ว แต่ตอนนั้นท่านลองเลือกจะไม่สนใจเอง ประธานาธิบดีเลยสั่งการให้อพยพคนให้ได้มากที่สุด กลับมาที่แซม พวกประชาชนจะพากันออกไปนอกอาคาร แซมเลยเข้าไปห้าม แล้วบอกว่าเราไม่ควรจะออกไปด้านนอก พ่อผมเป็นนักวิชาการทำงานให้กองทัพ ถ้าออกไปด้านนอกทุกคนจะแข่งตายกันหมด แต่ทว่าพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อแซมสักเท่าไหร่ คนส่วนมากเลือกเดินออกไป แซมทำได้เพียงแค่ยืนมองคนเหล่านี้ที่กำลังจะตาย ฉากตัดกลับมาที่แจ็ค เพื่อนในทีมของเขาจะมาร่วมเดินทางไปด้วย ทั้งสามคนทำงานด้วยกันมาตั้ง ยี่สิบ ปี ถ้าแจ็คจะลุย พวกเขาก็จะลุยไปด้วย ขณะเดียวกันที่ชายแดนของอเมริกา ผู้คนต่างพากันเดินข้ามน้ำไปยังเม็กซิโกกันอย่างผิดกฎหมาย คนเหล่านี้ไม่สนแล้วว่าจะโดนจับ อยู่ต่อไปก็มีแต่ตายกันเปล่าๆ กลับมาที่แซม ตอนนี้พวกเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด แปด คน แซมจึงบอกทุกคนให้ช่วยกันหาหนังสือมาให้ได้มากที่สุดแล้วสิ่งต่อมาก็คือการจัดเตรียมอาหาร เพราะว่าพวกเขาทั้งแปดคนยังต้องอยู่กันอีกหลายวัน ฉากต่อมาตัดมาที่แจ็ค ตอนนี้รถจะไม่สามารถใช้งานได้แล้ว พวกเขาทั้งสามคนต้องเดินลุยเท้าไปจนถึงนิวยอร์ก ซึ่งคิดเป็นระยะทางโดยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร มาดูด้านคณะเดินทางที่ออกไปนอกห้องสมุด หลายคนจะเริ่มบ่นแล้วว่าไม่น่าออกจากห้องสมุดเลย แล้วตอนนี้ก็เริ่มมีคนหนาวตายไปแล้วถึงสองคน กลับมาที่แจ็คพวกเขาที่กำลังเดินอยู่บนหิมะ ทั้งสามคนจะไม่รู้ตัวเลยว่า พื้นที่เหยียบอยู่นั่นคือหลังคากระจกของห้างสรรพสินค้า แฟรงค์ที่อยู่ท้ายสุดจึงทรุดตกลงไปข้างล่าง แต่ยังดีที่เชือกมันมัดทั้งสามคนเอาไว้ ทำให้แฟรงค์ยังไม่ตกลงไปตาย แต่ทว่ากระจกที่ค้ำเชือกอยู่มันก็เริ่มร้าว แฟรงค์จึงกล่าวคำอำลาเพื่อนๆ พร้อมกับใช้มีดตัดเชือกปล่อยตัวเองตกลงสู่พื้น ฉากต่อมาตัดมาที่แซม เขาจะมาสารภาพกับลอร่า ถึงสาเหตุที่แซมมาร่วมทีมในการแข่งขันครั้งนี้ นั่นเพราะว่าเขาชอบเธอ ลอร่าเลยดึงตัวแซมเข้ามาจูบ I love you too แต่พอเช้าวันต่อมา ปรากฏว่าลอร่าจะไข้ขึ้นไม่ได้สติ แล้วที่ขาเธอมีแผลแล้วติดเชื้อจากการแช่น้ำ พวกเขาต้องรีบหายาปฏิชีวนะให้ได้โดยเร็วที่สุด ไม่งั้นลอร่าเธอตายแน่ๆ แซมเลยจะออกไปด้านนอก แล้วหวังว่าบนเรือจะมียาที่ว่านั้นอยู่ เพื่อนๆอีกสองคนเลยอาสาจะไปด้วย พอเข้ามาในเรือได้สำเร็จ ทั้งสามคนจะพากันเข้ามาในห้องเก็บยา ขณะเดียวกันที่ด้านนอก หมาป่าสามตัวที่หลุดออกมาจากสวนสัตว์ก็เข้ามาในเรือแล้ว แซมปีนหน้าต่างด้านนอกออกไปทุบกระจก เพื่อเข้าไปในห้องเก็บยา แล้วพวกเขาก็ได้เจอยาที่ต้องการจนได้ แต่พอขาออกดันเจอฝูงหมาป่า มันพุ่งเข้ามางาบขาของดีเจเต็มๆ แซมใช้ขวานกระหน่ำฟาดใส่มันไม่ยั้ง จนเขาสามารถดึงดีเจออกมาได้ แต่ขาของเขาก็บาดเจ็บเกินไปที่จะเดินต่อ แซมเลยปีนหน้าต่างออกมาวิ่งล่อหมาไปอีกทาง แล้วเขาก็ได้วิ่งอ้อมพาทั้งคู่ออกมาได้สำเร็จ ส่วนแจ็คตอนนี้ที่กำลังเดินอยู่บนถนน พอเห็นว่าลมมันหยุดพัด เขารู้เลยทันทีว่าอะไรมันกำลังมาแจ็ครีบลากเพื่อนหลบเข้าไปในบ้าน ด้านแซมเองก็ช่วยกับไบอันลากดีเจกลับเข้าไปในห้องสมุด เวลากระชั้นชิดขึ้นมาเรื่อยๆ สิ่งของรอบตัวเริ่มกลายเป็นน้ำแข็ง เสียงของวัตถุที่แข็งตัวกรีดร้องราวกับมีชีวิต แซมลากดีเจวิ่งเข้าไปหาทุกคนอย่างยากลำบาก พร้อมกับน้ำแข็งที่ไล่ตามมาติดๆ ทุกคนรีบโยนหนังสือเข้าไปในกองไฟ ส่วนด้านแจ็คเองก็รีบจุดไฟเตาแก๊ส น้ำแข็งไล่เข้ามาราวกับเงื้อมือมัจจุราช สองชั่วโมงต่อมาแจ็คที่รอดตายมาได้ ทั้งสองคนจึงออกเดินทางกันต่อ เหลือเพียงแค่ หกสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น พวกเขาก็จะเดินทางกันถึงนิวยอร์กแล้ว โดยในระหว่างทางที่พวกเขาเดินผ่าน ล้วนเต็มไปด้วยศพของคนที่แข็งตายจำนวนมาก สองวันต่อมา แจ็คจะเดินทางมาถึงยังนครนิวยอร์ก เทพีเสรีภาพตอนนี้อยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ ครึ่งเมืองจมอยู่ใต้น้ำแข็ง แจ็คเดินต่อไปเรื่อยๆ จนมาถึงยังบริเวณที่มันควรจะเป็นห้องสมุดที่ตอนนี้เหลือแค่หลังคากับทางเข้านิดเดียว แจ็คค่อยๆเดินสำรวจไปรอบๆ บรรยากาศข้างในมันช่างดูหลอนเป็นอย่างมาก ทุกอย่างล้วนเป็นสีขาวทั้งหมด ทว่ามีประตูอยู่บานหนึ่งที่ยังมีแสงลอดออกมา แจ็คเปิดประตูบานนั้น ความอบอุ่นซัดเข้าหน้าเขาเต็มๆ ผู้รอดชีวิตทั้งแปดคนยังอยู่ รวมถึงแซมลูกชายเขาด้วย ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เราทำทุกสิ่งภายใต้ความเชื่อที่ว่า เราสามารถใช้ทรัพยากรของโลกโดยไม่ต้องคำนึงถึงผลที่ตามมา คุณนั้นคิดผิด มนุษย์นั้นถูกสร้างขึ้นมาโดยธรรมชาติ เราเองก็ควรดูแลรักษามัน ตราบเท่าที่เท้ายังคงเหยียบอยู่บนธรณีผืนนี้ สุดท้ายแล้วโลกใบนี้จะเป็นเช่นไร การกระทำของคุณเพียงน้อยนิด มันอาจเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในโลก แล้วเรื่องราวของ The Day After Tomorrow วิกฤตวันสิ้นโลก ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ